สวัสดีครับวันนี้เฮียสุวิทย์นะครับพรชัยศรีอรุณครับ
สวัสดีค่ะ น้องแนนนี่ค่ะ
วันนี้เฮียสุวิทย์กับน้องนันนี่นะมาอยู่รายการนะครับรถบ้านสุวิทย์นะครับซึ่งจำหน่ายรถยนต์ใช้แล้วคุณภาพดีวันนี้เฮียสุวิทย์มีข่าวดีมาบอกครับน้องนันนี่
ใช่แล้วค่ะ ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
เพราะว่านะครับเฮียสุวิทย์มีโปรโมชั่นที่ดีที่สุดนะครับ
มีอะไรบ้างคะ ค่ะ
เฮียสุวิทย์จะให้ลูกค้าผ่อนเดือนละพันกว่าบาทรถปีสองพันสิบเก้า
โอ้โห รถปี สองพันสิบเก้า ผ่อนเดือนละพันกว่าบาท
ผ่อนเดือนละพันกว่าบาท
สุดยอดเลยค่ะ
มาเลยครับใครอยากได้รถดีๆสวยๆเฮียสุวิทย์กับน้องนันนี่จัดให้ครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ จัดให้มาดูกันเลยค่ะคันแรก
คันแรกเลยนะครับ เป็นนิสสันมาร์ชนะครับ
นิสสันมาร์ชปีสองพันสิบเก้า
ปีสองพันสิบเก้าครับเกียร์ธรรมดาครับนะฮะมาดูภายในกันนิดนึงก่อนครับ
ค่ะป่าไปดูภายในกัน
นะฮะ ตัวนี้ปีสองพันสิบเก้าโอ้แม่เจ้านะครับกลิ่นป้ายแดงยังออกเลยครับ
หอมมาก
แต่ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพันบาทน้องนี่ครับ
ค่ะ
เฮียสุวิทย์ไม่ขายไม่ขายไม่ขาย ขายถูกกว่านี้อีกครับ
สองแสนเก้าหมื่นเก้าพันบาทไม่ขายค่ะ
ครับ เหลือเพียง
เราจะให้เหลือเพียง
สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันบาท
สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ สุดยอดเลยนะคะ
ครับผมฮะ สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันบาทนะครับแล้วก็
แล้วก็
คันนี้นะให้เฮียสุวิทย์ให้ดาวเพียงเก้าบาทนะน้องแนนนี่นะครับ
ค่ะนะคะดาวเพียงแค่ เก้า บาทขับฟรี เก้าสิบ วันที่สำคัญนะคะ ผ่อนเดือนแรกเดือนมิถุนาค่ะ ออกวันนี้ผ่อนเดือนมิถุนายนนะคะ
น้องแนนนี่ดูสภาพดิครับสภาพป้ายแดงนะครับ
ดูสภาพเครื่อง โห ใหม่มากนะคะใหม่มาก
ดาวเก้าบาทนะครับ
เก้า บาทดาวเก้าบาท
เริ่มต้นนะครับมันจะผ่อนเดือนประมาณ ห้าพัน กว่าบาทนะฮะแต่เฮียสุวิทย์ทำศูนย์เปอร์เซ็นต์ให้อีกสามร้อยสิบห้าวัน
ค่ะ โอ้โห สุดยอด ศูนย์เปอร์เซ็นต์อีก สาม งวดค่ะ
ไม่ได้สามงวดนะสิบสองเดือนแล้วครับผม
สิบสอง เดือนไปเลย
สามร้อยสิบห้าวันสิบสองเดือนนะฮะเหลือประมาณ สามพัน บาทนะครับ
โห
สามพันบาทไม่พอนะน้องนันนี่หกเดือนแรกเฮียสุวิทย์ช่วย
ค่ะ
สองพัน บาท
โอ้โห ลดไปอีก
มันก็เหลือเท่าไหร่พันเดียว
พันเดียวเท่านั้นนะคะสำหรับการผ่อน
นี่แหละครับที่เฮียบอกว่าผ่อนรถเดือนละพัน
โห
อยากได้นะครับปีสองพันสิบเก้าคันนี้นะให้เงินเพียงเก้าบาทนะฮะ
คุ้มมากๆ ใช่นะคะ
แล้วถ้ายังไม่พอค่างวดที่น้องนันนี่บอก
ใช่นะคะเหลือพัน
ไปผ่อนอีกทีเดือนมิถุนายน
ผ่อนที่เดือนมิถุนายนนะคะ
ประกันภัยฟรีประกันเครื่องยนต์ฟรีบัตรช่วยเหลือฟรี
ขับฟรีไปเลย ใช่ฟรีทุกอย่าง
สนใจนะครับแปด
นี่
นะฮะสี่ศูนย์สามรีบมาครับ
ดูเลขทะเบียนไว้เลยค่ะ
คันที่สองครับน้องนันนี่
มา คันที่สองก็ยังเป็นนิสสันเช่นเดียวก
ปีสองพันัสิบเจ็ด
น คันนี้ปี สองพันสิบเจ็ด ค่ะ
ตะกี้มันสองแสนเก้าหมื่นเก้าพันบาท
ใช่ค่ะ
คันนี้สองแสน
สองแสนแปดเก้าพันบาท
แปดหมื่นเก้าพันบาทลดไปสองหมื่นบาท
เหลือ สองแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ
ผ่อนเดือนละห้าพัน
ผ่อนเหลือห้าพันสำหรับสามเดือนแรก
เหลือสามพัน เหลือพันหนึ่ง
เหลือหนึ่งพันเดียว <laughs> พันเดียวเท่านั้น
ได้สีดำนะครับ
สีดำคันนี้สีดำค่ะ
กท สองหนึ่งสองนะฮะคันนี้นะฮะคันนี้ดีกว่าตรงนี้คันนี้นะครับมีกระจกข้างปรับไฟฟ้านะครับ
อ่า เป็นไฟฟ้าค่ะ เข้ามาดูข้างในเลย
ครับเห็นไหมครับ
ใหม่มาก
สวย
ใหม่มากนะคะคันนี้
มากๆครับ สีดำครับผ่อนเดือนละพันนะครับน้องแดนนี่
สุดยอด หนึ่งพัน บาทเท่านั้นค่ะที่สำคัญนะคะดาวแค่เก้าบาทเท่านั้น
อยากได้ต้องรีบมาแล้วนะครับผมฮะ บอกได้คำเดียวครับช้าอดหมดแน่นอนเพราะว่าเฮียสุวิทย์ทำโปรโมชั่นอันนี้ครับ
เช้า อดแน่ๆนะคะ ค่ะ
เอาใจเลยครับคนที่แบบว่าตอนนี้ครับนะอยากมีรถส่วนตัวไว้ใช้นะครับอยากมีรถไปเที่ยวสงกรานต์นะครับ
สำหรับ ค่ะ ใช่แล้ว ค่ะ
แล้วก็ เราจะช่วยเหลือคนที่แบบเป็นคนรุ่นใหม่ครับ
ใช่ค่ะ อยากจะมีรถเป็นของตัวเองนะคะ
เออ เตรียมเอกสารมามีอะไรบ้างรู้ไหมน้องนันนี่
ค่ะ
หนึ่งบัตรประชาชนสองทะเบียนบ้านสามนะฮะหนังสือรับรองเงินเดือนสี่ statement ย้อนหลังหกเดือนครับ
ใช่แค่นี้เองง่าย
มา แค่นี้ได้รถดีๆไปใช้คันต่อมาครับเป็นยาริสปีสองพันสิบสามราคาครับคันนี้เป็นตัวท็อปนะครับตัว
ๆ มาค่ะค่ะต่อมาปาน โตโยต้ายาริสค่ะ
E
ค่ะ
สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันบาทจัดได้เต็มนะไม่ขายตีลดไปสองหมื่น
สาม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เหลือสามแสนห้าหมื่นเก้าพันบาทน้องนันนี่รถมา
ลดให้อีกสองหมื่นเลยเอา
ครับ
สองหมื่นเลยเอาค่ะ
เหลือเพียงสามแสนสามหมื่นเก้าพันบาท
สามแสนสามหมื่นเก้าพันบาท โอ้โห
คันนั้นไม่พอคันนี้เป็นตัวท็อปนะครับ
ตัวท็อปนะคะสามแสนสามหมื่นเก้าพันบาท
กระจกไฟฟ้าอะไรปรับข้างนะฮะแล้วก็มองข้างไฟฟ้าด้วยนะครับแล้วก็สิ่งเหนืออื่นใดครับคันนี้เป็นเกียร์ออโต้
เกียร์ออโต้ค่ะ
ราคาผ่อนเดือนละหกพัน สี่พันเหลือสองพันบาท
โอ้โห สุดยอดนะคะหกพันสี่พันสองพันดาวเก้าบาทเท่านั้น
เก้าบาทเหมือนกันนะครับ
ดาวเก้าบาทเท่านั้น
โอ้โหนะครับคันนี้นะครับ
อันนี้เป็นตัวเป็นตัว
ที่บอกครับนะฮะ
บอกแล้วตัวท็อปนะคะห้าประตู
คันนี้นะเป็นรุ่นรุ่นแบบไฟโดนัทนะลองนะเห็นไหมครับ
ใช่ค่ะ
ตัว E นะครับไฟโดนัทกันชนบิ๊กบัมเปอร์เลยนะครับ
สุดยอดนะคะครบถ้วน
ผ่อนเดือนละสองพันบาทนะครับ
ค่ะสองพัน
จัดไปครับ
บาทเท่านั้น
คันต่อมาครับฟอร์ดเฟสต้าครับปีสองพันสิบห้า
สำหรับฟอร์ดสองพันสิบห้าค่ะ
เก้าบาทเหมือนกันผ่อนเดือนละหนึ่งพันบาทหกเดือนแรก
เดือนนี้พัน หกเดือนแรกหนึ่งพันบาท โอ้โห
ถ้าชอบฟอร์ดเฟสต้าสบายสบายนะฮะ
หาที่ไหนได้อีกนะคะขนาดนี้
ก็มาปีสิบห้านะครับคันนี้เกียร์อะไรมาดูครับ
มาค่ะ
นะฮะ เกียร์ออโต้นะครับผมฮะ
เกียร์ออโต้นะคะตัวนี้ อ่า
เฮียไปเที่ยวเมืองอังกฤษมานะฟอร์ดเต็มบ้านเต็มไปหมดเลย
โอ้ค่ะ ค่ะ
ฟอร์ดเขาเป็นสินค้าที่แบบ
การนิยมที่อังกฤษนะใช่ไหมคะ
โอเคเลยนะครับ แล้วคันนี้เป็นตัวท็อปนะครับพวกเราเห็นไหมฮะมี multifunction นะครับ หน้าปัดเขาโอ้โหทรงหรูหราครับ เป็นรถเล็กที่แบบ
สุดยอด
อรรถรัดดีฮะดูดิครับรูปทรงมันนะฮะสปอยเลอร์หลังนะครับ
สปอยเลอร์นะคะตัวนี้
โอ้รูปทรงเขา ไม่ธรรมดาครับ
ใหม่กริบใหม่กริบ
หน้าเป็นหน้าแบบใหม่แล้วครับผ่อนเดือนละพันกว่าบาทนะรีบมาครับคันต่อมาครับมาด้าสองครับ
ใช่ค่ะ รีบมาค่ะ หมามาด้าสอง
คันนี้ปีสองพันสิบหกเก้าบาทแน่นอนอยู่แล้วครับ
ดาวเก้าบาทเหมือนเดิม ค่ะ
คันนี้นะครับเป็นตัวท็อปนะครับนะฮะเพราะว่าครับ
ใช่แล้ว
นะครับวิทยุแบบรุ่นใหม่แล้วนะครับ พวกเรามีสี่ฟังก์ชันนะครับ
ในวิธีรุ่นใหม่ตัวนี้ตัวท็อปของ Mazda นะคะ Mazda สอง
ราคาครับ
สี่แสนสามหมื่นเก้าพันบาท
สี่แสนสามหมื่นเก้าพันบาท น้องนันที่รถมามา
วันนี้ ขอแบบเต็มๆเลยได้ไหมคะ
ได้ครับ
เต็มๆเลยไหมคะสามหมื่นไปเลย
เหลือสามเหลือสี่แสนเก้าพันบาท
ใช่ โอ้โห สุดยอด
เยซูลดไปอีกหมื่นนึงกันอ่า
โอ้ยอย่าเลยอีกหมื่นหนึ่ง
อยากได้เลขสวยสามแสนเก้าหมื่นเก้าพันบาท
สามเก้าหมื่นเก้าพันบาท โอ้โห
ผ่อนเดือนละแปดพันทำให้เหลือหกพัน
แล้วก็เหลือสี่พัน
สี่พันบาทโอ
สุดยอดเลย
้ บอกได้คำเดียวนะครับมาด้าสองนี้นะครับผ่อนเดือนละสองพันบาทหกเดือนแรกใช่ไหมครับ
โอ้โห คุ้มมาก คุ้มมากสี่หกหกหกพันสี่พันบาทสี่พันบาทค่ะสี่พันบาท
เอ้ยสี่พันสี่พัน รีบมานะครับบอกได้คำเดียวนะครับรีบมาครับคันต่อไปครับ
ไปค่ะ
ทีด้าครับนะฮะทีด้าของเฮียวันนี้
เป็นนิสสันชิด้าค่ะ
ปีสองพันสิบเอ็ดนะครับเป็นเครื่องพันแปดนะครับ
สองพันสิบเอ็ดค่ะโอ้โหเครื่องใหญ่นะคะตัวนี้
เก้าบาทเหมือนเดิมครับแต่ราคาครับ
สาม
ลดมาเท่าไหร่
สามแสนราคาปกติมันสามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันบาท
น้องนันนี่ลดมา
ขอสองหมื่น
สองหมื่นไปสองแสนเก้าหมื่นเก้าพันบาท
เหลือ โอ้โห
คันนั้นไม่พอครับคันนี้เก้าบาทเก้าสิบวันนะครับจ่ายค่างวดให้งวดหนึ่งด้วย
ค่ะ ใช่ โอ้ยแต่ทั้งหมดให้หนึ่งงวดค่ะ ขับฟรีไปเลยนะคะขับฟรีไปเลย
อย่างนี้นะครับบอกได้คำเดียวนะฮะผ่อนเดือนเท่าไหร่อ่ะ
คุ้มมากค่ะ
หกพันสี่พันก็สองพันกว่าบาทรีบมานะครับ
สองพันบาทสองพันบาทสองพันบาท
พาวซ่าครับ
อ่า มาเหมือนเดิม
ปีสองพันสิบสี่
ตอนนี้เป็นปี สองพันสิบสี่ค่ะ
สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพันบาทลดไปสองหมื่นเหลือสามแสนเก้าหมื่นเก้าพันบาทน้องในนี้ลดมาอีกเท่าไหร่
อ่ะ สองหมื่น
สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันบาท
เอาไปเลยค่ะสามแสน
เจ็ดพันห้าพันสามพันกว่าบาท
สามพันกว่าบาทผ่อนนะคะสามพันกว่าบาทไปละหกเดือน
คันนี้เกียร์อะไรน้องในนี้เปิดให้ลูกค้าดูครับ
อ่ะมาดูค่ะ คันนี้นะคะ คันนี้เป็นเกียร์ออโต้ค่ะ คันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะคะ นี่ดูเลย พวงมาลัย multifunction นะคะ ทางนี้ก็ดูได้เลยนะคะ นี่เกียร์ออโต้นะคะ ตัวนี้บอกเลยใหม่ล่าสุดนะคะ
ครับผมฮะ เห็นไหมครับหมูวันนี้
กริบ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  ใช่
รถ อีโคคาร์นะเครื่องพันสองพันห้า
ค่ะ
ราคาอย่างนี้ต้องรีบมาครับคันต่อมาครับนิสสันโนตครับ
ใช่แล้วค่ะ อ่ะ มา
ปี สองพันสิบเจ็ดตัววี
ตอนนี้
แอล
ค่ะ
ราคาอยู่ที่ สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน บาท
ค่ะ
เฮียสุวิทย์เราไป สองหมื่น บาทเหลือสี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน
เหลือสี่แสนสี่หมื่นเก้าพันบาท
บาท จัดหนักๆไปเลย
แล้วนี่ขอลดไปอีก สามหมื่นเลย เอา
เหลือเพียง สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท
โอ้โห
ผ่อนเดือนละ แปดพัน หกพัน
เหลือสี่พันบาท
สี่พันบาทเก้าบาทเก้าสิบวันจ่ายค่างวดงวดหนึ่งประกันภัยหนึ่งปีประกันเครื่องยนต์หนึ่งปีประกันช่วยเหลือหนึ่งปีแล้วก็ศูนย์ไปเลยสามร้อยสิบห้าวัน
หกเดือน สุดยอด มีประกันต่างๆ คุ้มค่ะ
ผ่อนที่เดือนไหน
มิถุนายนค่ะ เอาไปขับฟรีๆนะคะ
แล้วยังซื้อรถวันนี้ถึงวันที่สามสิบเอ็ดมีนาคม
ใช
เฮียสุวิ่ทย์มีชิงโชคอีกห้าแสนบาททั้งมอเตอร์ไซค์ทั้งทีวีสีทั้งตู้เย็นทั้งล้อแม็ก
ใช่นะคะ ใช่แล้ว
ทั้งล้อแม็กกระบะล้อแม็กรถเก๋งฝาโปร่งคาร์บอนเบาะเลคโลวิทยุ
ไป ค่ะ
built-in โอ้โหครับโท
ค่ะ สุดยอดเลย และที่สำคัญยังมีนี่ด้วยนะคะอย่าลืม
งานรายการสมาร์ทวอลนะครับ
ที่เป็น
นะ
gift voucher ไปทานข้าวกับหนู
อ่าครับถ้าเกิดนะ ลูกค้าสามารถโดนใจน้องแนนนี่ไปทานหรือว่าน้องแนนนี่โดนใจลูกค้าไปทานนะครับ
ใช่ ใช่ ใช่นะคะ
เงี้ยเลยมีคูปองหายห้าพันบาท
อิสวิตจ่ายให้ ห้าพัน บาทไปเลยไปกินข้าวกันนะคะ
คันต่อมาสวิฟครับสวิฟ
อ่ามาค่ะ สวิฟเล็กๆน่ารักน่ารักอ่าสองคัน
สามแสนกว่าบาททั้งคู่เลยนะครับ สามแปดเก้า
ค่ะ
สามแปดเก้าแล้วกันแต่อันนี้ปีสิบแปด
อันนี้ปีสิบห้านะ
อันนี้สิบห้าอันนี้เกียร์ออโต้อันนี้เกียร์ธรรมดา
อ๋อ โอเค นั้นเกียร์ เกียร์ธรรมดา นี่เกียร์ออโต้ค่ะ
ลดไปเลยมา
อ่ะ เหลือ ขอสามหมื่น
สามแสน สามหมื่นสามแสนห้าหมื่นเก้าพันบาทเจ็ดพันเหลือห้าพันเหลือสามพันทั้งคู่เลย
สาม เหลือสามพัน ไปเลยค่ะ
อันนี้ปีสิบแปดนะครับ
ใช่ค่ะ
ใส่ล้อใหม่ยางใหม่ให้ด้วยนะฮะ
ครบใหม่กริบ
โอ้โหบอกได้คำเดียวว่า
โอ้อันนี้เป็นแม็กด้วยนะแถมไปทั้งแม็กเลยใช่ไหมเฮีย
นะครับ นี่แหละครับที่บอกว่านะฮะเก้าบาทแผงลิตรอีกแล้วนะครับแผงลิตรไม่พอยังให้เก้าสิบวันอีก
ทั้งแม็กเลย ค่ะ ใช่
ยังช่วยค่างวดอีกโอ้โห
ใช่นะคะลดแล้วลดอีก
ผ่อนเดือนละพัน
ลดแล้วลดอีก
เริ่มต้นพันกว่าบาท นะดีกว่าขึ้นรถเมล์ดีกว่าขึ้นรถประจำทางนะครับ
คุ้มค่าแน่นอน
แล้วช่วงนี้นะครับบอกแล้วไงครับว่าใครอยากได้มีรถดีๆรถสวยๆมาใช้ครับ
ใช่ค่ะ มาเลยค่ะ
สงกรานต์ปีนี้เลิกโสดเลิกเหงานะครับพอน้องแนนนี่ก็ยังโสดอยู่นะครับ
เลิกสนโลกงานแล้วมามีรถกับเรานะคะเลิกสนโลกงานแล้วมีรถกับเรานะคะ ที่บ้านรถสวิตค่ะ
คันนี้ปี สองพันสิบแปดครับ
ใช่ค่ะ
ยาริสเอทีฟไมล์เท่าไหร่รู้ไหม
ตัวนี้ best seller
หกพันโล
โอ้ รถใหม่กิฟเลยอย่างนี้
หกพันโล แล้วยังไม่พอนะเฮียสุวิทย์ยังใส่ล้อใหม่ยางใหม่ให้เห็นไหม
ยัง สุดยอด
เห็นไหมครับคันนี้เกียร์อะไรครับเกียร์ออโต้นะครับวิ่งหกพันโลนะครับซื้อรถใหม่ป้ายแดงเนี่ยน้องแนนนี่
คันนี้เกียร์ออโต้ หกพันโลโอ้ยเปิดมาแล้วหอมมากเลยนะคะ เปิดมานี่คือหอมกลิ่นใหม่มาก
หอมเลยครับ ไอ้ตัวเฮียหอมนะทำไมไม่ดมเฮียบ้างนะครั
หอมกลิ่นใหม่มากเลย เฮียก็หอมได้เฮียก็หอมดมเฮียนะคะกลิ่นเฮียหรือกลิ่นรถไม่รู้ไหมใหม่
บ อ่า นี่ นี่นี่นี่เห็นไหมครับโอ้โหครับภายในนี่สภาพป้ายแดงวิ่งครับ
หอมกริบเลยค่ะ โหอันนี้ยังไม่ได้เอาออกเลย ดูนะดูนะคะ ดูสภาพคือป้ายแดงมากคันนี้กริบจริงๆคันนี้กริบจริงๆใช่ค่ะหนึ่งปีเหมือนเดิม
คันนี้เหมือนเดิมครับ เฮียซื้อช่วยศูนย์เปอร์เซ็นต์หนึ่งปีเต็ม ช่วยครั้งไว้หกเดือนแรกนะครับจากเดือนละแปดพันนะครับเหลือหกพันเหลือสี่พันนะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ เหลือสี่พันเอาไปเลยผ่อนเดือนละสี่พัน best seller ตัวนี้สุดยอดเลย
โอ้โหเห็นไหมฮะยาริคันนี้สี่พันคันนี้ยาริคันนี้สามพันอ่ะ
อ่ะคันนี้สามพันค่ะผ่อน
เก้าบาทเก้าสิบวันเหมือนกันครับ
ใช่ค่ะ ฟรีประกันเครื่องเกียร์นะคะฟรีในส่วนของประกันต่างๆมาเลยมาเลย
โอ้โหวันนี้บอกได้คำเดียวว่าถ้าอยากได้รถอีโคคาร์พันสอง พันห้ามาหาเฮียสุวิทย์เฮียสุวิทย์จัดโปรโมชั่นในนี้ช้าอดหมดแน่นอนนะฮะแล้วจะบอกได้คำเดียวเอกสารที่ต้องเตรียมมีอะไรบ้างบัตรประชาชนทะเบียนบ้านหนังสือรับรองเงินเดือนแล้วก็ statement ย้อนหลังหกเดือนนะครับ
ใช่นะ ใช่ค่ะ มีบัตรประชาชนนะคะ แล้วก็ สลิปย้อนหลังย้อนหลังหกเดือนค่ะ
แล้วก็มาถึงรถที่ขายดีที่สุดอีกรุ่นหนึ่งนะครับ
ค่ะ
แจ๊สครับแจ๊ส คันนี้ปีสองพันสิบ
Honda Jazz Honda Jazz
เอ็ดนะครับเป็นรุ่น เอส วี นะครับผมฮะ
ค่ะ
เอส วี นี่คือตัวท็อปสุดนะครับมี
ตัวท็อปสุดของ Honda Jazz
มีพวงมาลัยมีเจ็ดเกียร์อ่ะลองดูครับผมฮะ
ค่ะอ่ะ เข้ามาดูกัน อืม นี่เลยค่ะ นี่เลย นี่นะคะ ดูพวงมาลัยมีเจ็ดเกียร์นะคะ ตัวนี้เป็นตัวท็อปนะคะ
โอเคครับคันนี้ราคา
เป็นตัวท็อปของ Honda Jazz
สี่แสนสี่หมื่นเก้าพันบาท
อ่ะสี่แสนสี่หมื่น
เฮียชีวิตลดไป สองหมื่นบาทเหลือสี่แสนสองหมื่นเก้าพันบาท
อ่ะ โอเคค่ะ
น้องแดนนี่ลดมาอีก
ลดอีกสองสามพันบาทเลยสามพันบาทเลย
สามพันถึงสามหมื่น
เอ้ยขอพี่ขอได้สามหมื่นบาทเลยนะคะ เมื่อกี้สี่แสนสองตอนนี้เหลือสามสามแสนเก้าค่ะ
เหลือสามแสนเก้าหมื่นเก้าพันบาท โอ้โหแม่เจ้าคันนี้เหลือเท่าไหร่อ่ะก็เหมือนกันครับเดือนละสองพันกว่าบาทโอ้โห
ใช่ค่ะสามแสนเก้าสามแสนเก้าเมื่อกี้พูดผิดไปหน่อย
สุดท้ายแล้วครับ แจ๊ส จีเคครับปีสองพันสิบห้า
อ่ะแจ๊สเหมือนกันค่ะ สิบห้าค่ะ
ตัวท็อปนะครับ
ตัวนี้ตัวท็อป
คันนี้ราคาอยู่ที่
สี่แสนเจ็ด
สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ
ค่ะ
เดิม ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทลดมาแล้วเหลือสี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน
ลดอีก
บาท
แล้วก็ลดอีก
น้องแนนนี่ลดมาอีก
ลดไปอีกสองหมื่นค่ะ
สองหมื่น บาทเหลือ สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน
ค่ะ
บาทอันนี้ดาวเก้าบาทเก้าสิบวันนะ
ค่ะ ใช่
แฟนเพจครับพอเดือนละ เก้าพัน เจ็ดพัน เหลือ ห้าพัน ครับ
โอ้เดือนละห้าพันบาทเบาๆเบาๆเบาๆ
เฮียสุวิทย์มีทั้งสีขาวมีทั้งสีดำ
แล้วก็สีดำนะคะ ใครชอบสีไหนเลือกได้เลย
มีทั้งสีเทามีทั้งสีแดงนะฮะ
มีทุกสีเลยสำหรับตัวนี้
สีดำเอกโอ้โหรีบมาครับ
Honda Jazz Honda Jazz นะคะมีหลายสีเลย
นะฮะ ที่ถึงรถยนต์ใช้แล้วดาวเก้าบาทแล้วก็ผ่อนถูกๆเฮียสุวิทย์ช่วยศูนย์เปอร์เซ็นต์
ใช่ค่ะ
สามร้อยสิบห้าวันช่วยผ่อนหกเดือนแรกนะฮะ
ค่ะ ใช่นะคะ
เริ่มต้นที่พันบาทนะครับ
ถูกมากๆ
นะฮะรีบมาครับเรามีสามสาขามีสาขาอะไรบ้างครับ
ค่ะ มีสาขานี้นะคะ สาขาพัฒนาพัฒนาการตัดใหม่ค่ะแล้วก็สาขาศรีนครินทร์ค่ะแล้วก็สาขาเทพารักษ์ค่ะ
ครับผม ครับผม สามสาขานะครับนะฮะสะดวกที่ไหนมาที่นั่นนะครับ
ใช่ใครใกล้ที่ไหนก็ไปที่นั่นเลย
วันนี้เฮียสุวิทย์กับน้องนันนี่นะครับยินดีที่จะบริการตลอดเวลานะครับ
ใช่แล้วค่ะ
แล้วก็อย่าลืมนะครับวันที่สี่เอ้ยวันที่ห้าเมษายนนะครับ
ห้าเมษายนนะคะ
มาจับรางวัลด้วยกันนะครับ
มาจับรางวัลกันค่ะ
ขอให้ทุกคนมีความสุขความเจริญแล้วก็ได้รางวัลใหญ่ๆไปใช้นะครับ
ใช่แล้วค่ะ ขอให้โชคดีทุกคนค่ะสวัสดีค่ะ
วันนี้เฮียสุวิทย์ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ